ไกลนะคะ ถึงจังหวัดสุพรรณบุรีกันเลยทีเดียวกับกองถ่ายมนต์รักลูกทุ่งค่ะ
ค่ะ
สร้างความประทับใจให้กับทีมสีสันบันเทิงสดตั้งแต่วันแรกที่ไปเยือนกองถ่ายกันเลยละค่ะสำหรับคิวแรกของละครเพลงมนต์รักลูกทุ่ง ที่ผู้กำกับอเล็กนรงค์เข้าใจเลือกฉากน่ารักกุ๊กกิ๊ก love scene เล็กๆ ระหว่างพระนางไอ้คล้าวกับน้องทองกวาว มาเรียกน้ำย่อยคุณผู้ชมให้อมยิ้มแก้มตุย แก้สถานการณ์ตึงเครียดกันไปพลางๆ โดยหนุ่มปอกับสาวจ้าออกอาการเขินแก้มแดง เมื่อต้องมาโป่งผ้าแอบจูจีหนีสายตาคุณแม่พี่แหม่มจินตราที่กีดกันลูกเขยคนจน แต่ปัญหาใหญ่ของฉากนี้ก็คือภาวะโลกร้อนที่ระบาดมาถึงกองถ่าย เพราะสองพระนางต้องโป่งผ้ากันท่ามกลางอากาศร้อนระอุกว่า สี่สิบ องศา แถมต้องแต่งตัวเต็มยศ ใส่วิกติดขนตาม้วนจรให้ย้อนยุคสุดๆ เรียกว่าเปิดโปงออกมาตับพี่ปอกับตับน้องจ๊ะเนี่ยแทบจะแลบออกมาให้ตุ๊กแกกินกันเลยล่ะค่ะ
นี่น้องต้องอายแล้วก็เอามือออกจากตัวเรา ตอนที่ตีนโตอะไรเนี่ยมันจะหดขาอันนึงอะ
ตีตัวทำไงครับ แมทแมท
พบกับอุปสรรคเยอะ
อืม
โดยเฉพาะในเรื่องของ
ความร้อน
อืมคือความร้อนแรงของละครเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
อืมอืมด้วยค่ะ แล้วก็แข่งกับความร้อนของอากาศด้วย
ไม่เคยเจอกับภาวะร้อนขนาดนี้
ใช่
กลัวเกิดอาการขาดน้ำมากครับ
<laughs> เหรอ
แต่มันก็ไม่ทำให้ความสนุกสนานของละครเรื่องนี้ลดน้อยลงไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เป็นฉากอะไรครับน้องจ๊ะวันนี้
โอ้วันนี้หลากหลายมาก วันนี้มีทั้งดราม่า มีซีนอารมณ์
อือฮึ
มีตลกครบรสเลยวันนี้ แต่ว่าซีนไฮไลท์สำคัญของเราก็คือเพิ่งถ่ายไปแล้ว
เพิ่งถ่ายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เล่นกันเล่นเล่นกันซะ
ใช่ค่ะ เหงื่อแตกเหงื่อแตก
เปียกครับเปียกเหงื่อท่วมเลยครับ เพราะว่าเป็นฉากที่คราวนี่ต้องแอบเข้ามาหาทองกวาวที่บ้านแล้วทีนี้ก็จะโดนจับได้
ค่ะ ใช่ค่ะ แม่เข้ามาอืม
ก็เลยต้องหาที่หลบก็ไม่รู้จะไปหลบตรงไหน ก็เลยชลมุนชลเกอย่างที่เห็นมันอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ก็คือหลบอยู่ใต้ผ้าห่มเพราะว่าในห้องไม่มีที่ให้หลบแล้ว
เราอยู่ใต้ผ้าห่ม ไม่มีที่ให้หลบแล้วจะหนีลงไปก็หนีไม่ทันแล้ว
ใช่ค่ะ อืม
ดันปีนมาหาผู้หญิงถึงในห้อง
ใช่แล้วเราก็ต้องหลบแบบตัวประกบติดกันจะได้ดูเหมือนเป็นคนเดียวกันใช่ค่ะ
เป็นคนเดียวกันขาเขยก็ต้องเป็นขาขาเดียวกัน
เดียวกัน
แล้วผ้าห่มก็เป็นผ้าห่มที่ค่อนข้างอ่าหนาด้วยเนาะ
ขนค่ะ หนาด้วย
ครับ อากาศก็ไม่ค่อยมีเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็กว่าจะผ่านกันได้ก็เต็มที่ครับสนุกสนานกันไปครับฉากนี้ตลกดีนะฉากนี้น่ารักดีไงก็ฝากให้ท่านผู้ชมนะครับ
อืมน่ารักน่ารัก
ชมฉากน่ารักน่ารักนะครับ อย่างนี้ในละครเรื่องมนต์รักลูกทุ่งด้วยนะครับ มาดูครับจ้าจิตตาภาขนหน้าแข้งเยอะมากครับ
ขนหน้าแข้งฟู น่ากลัวมากเลยแหม